One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับอุทิศมาตรงที่เด็กชายอาราเบนะคะ
วันนี้จะพาไปชมระเบียงบ้านของอาชินะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับผม
นี่นะครับ
ไหนทำถึงไหนแล้ว
นี่
ตอนนี้ก็ยังออกไปไม่ได้นะครับกำลังทำอยู่นะครับผม นี่นะครับ
ตามไปชมข้อมูลกันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังทำนะครับ
ตามชมข้อมูลกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูระเบียงที่มันเสร็จแล้วนะครับ อยู่ข้างบนชั้นบนนะครับผม เดี๋ยวชีจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ ระเบียงที่เสร็จแล้ว ก็จะเป็นคนละลายนะครับ
คนละลายนะครับ
กับตัวข้างล่าง นี่ครับผม
อันนี้เป็นกลมเป็นยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมเป็นกลมๆ นี่ก็เป็นหมุนๆนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นแบบหมุนๆเหมือนกันนั่นแหละเหมือน
สวยไหมครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นคนละลายนะครับ กับอยู่ข้างล่าง โอ้โห มีน้ำแดงกินด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างล่างก็กำลังทำนะครับผม
นี่นะครับ เป็นบันไดนะครับ นี่
ข้างล่างก็กำลังทำนะครับ
แต่ข้างล่างก็มีกันเลยนะครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือแต่บันไดแล้วครับ
ก็เลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นใจกำลัง
มันยอดม
นี่ครับ
นะครับ
าก
มาดูฝั่งนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับ
ใส่ตรง
ตัวนี้ก็เจาะใส่เรียบร้อยแล้วครับผม
นี้ก็ใส่แม็กนะครับ ก็เป็นกลมๆนะครับ
ติดเรียบร้อย
แล้วก็ใส่
เมื่อวานนะครับชุดบนเหลือชุดล่างนะครับ
ดอกไม้นะ ก็เป็นอันนี้
นี่นะครับ
เป็นที่เหมือนบันไดนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ก็ ใส่ข้างบนนะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ ก็
มาพี่ชิ
อันนี้ก็คือ ดอกไม้เป็นกลมเหมือนล้อรถนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้
ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นกลมๆนะครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปให้หนูด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายกดติดตามช่วยหนูด้วยนะครับ